ตั้งแต่วินาทีแรกที่ผมได้พบกับทาจิบานะมิคาริใน สองจุดห้า มิติริริสะแล้วเนี่ย ผมก็รู้ได้ทันทีเลยครับว่ามิคาริ นก เอ้ย นางเอกครับ มิคาริ นางเอกครับ คุณคิดดูมันจะมีอะไรนางเอกไปกว่า การที่เธอพยายามทำทุกทางพัฒนาตัวเองในทุกๆอย่าง เพื่อให้โอตาคุวีฟคนหนึ่งหันมารัก แม้เธอจะมีทางเลือกหนทางอีกมากมายในอนาคตรอเธออยู่ แต่เธอก็จมปลักรักเขาสุดหัวใจ ในขณะที่ต้องทนดูเขาถูกผู้หญิงอื่น เอ็น ที อาร์ ไปต่อหน้าต่อตา ขอบคุณมากครับ ยอดเยี่ยมไปเลย เซมไปคง ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ถึงแม้ตามบทแล้วน่ะ มิคาริอาจจะไม่ใช่นางเอกของเซมไปคง แต่มิคาริก็เป็นนางเอกของพวกเรากองอวยทุกคนครับ เราไม่จำเป็นจะต้องไปแคร์ว่าใครจะเข้าวินเข้าแกร็บ ขอเพียงแค่เราได้อวยตัวละครที่พวกเรารัก มันก็เพียงพอแล้วหรือเปล่าครับ นะนางเอกที่เข้าวินน่ะ มันก็แค่เป็นไปตามบทตามมุมมองของผู้แต่งที่สรรสร้างตัวละครออกมา ให้ตอบโจทย์กับความชอบของตลาดส่วนใหญ่ มีเพียงคนจริงเพียงหยิบมือเท่านั้นครับ ที่จะเข้าถึงความงดงามของนางเอกที่แท้จริง มิคาริครับ เอาล่ะผมว่าผมควรพอก่อนที่จะเปิดสงครามกองอวยไปมากกว่านี้นะครับ มิคาริก็ นางรองนั่นแหละครับ ดูจากบทแล้ว แต่ไม่รู้สิ พอเห็นใครสักคนที่กำลังพยายามแล้วเนี่ย ผมเองก็อยากจะเอาใจช่วยคนคนนั้นนะครับ คงเพราะมัน relate กับเราๆละมั้ง ที่ต้องมีสักครั้งในช่วงชีวิตอะที่เราเองก็พยายาม อยากที่จะพัฒนาตัวเองเพื่อให้คนที่แอบชอบเนี่ย หันมาสนใจนะฮะ พูดแล้วมันก็ sad สองจุดห้า มิติริริสะนะครับ ก็เป็นอนิเมะแนว rom-com cosplay น่ารักน่ารักเนาะ ที่ตัวละครเนี่ยจะหาเรื่องแก้ผ้าสองต่อสองในห้องชมรมให้เซมไปดูนะครับไอ้ไม่ใช่ ตัวละครเนี่ยก็จะพาเราไปเรียนรู้ลงลึกถึงโลกของการคอสเพลย์นะครับ พร้อมๆไปกับกลิ่นอายของความรักโรแมนติกสามเศร้าเราสามคน สานฝันน้อยๆของคนวีบนะครับ ว่าถ้าหากวันหนึ่งเนี่ยเรามีคนที่เข้าใจให้คุยเล่นกันในเรื่องคุๆแล้วเนี่ย บวกกับถ้าคนคนนั้นเป็นคนในอุดมคติเราด้วย มันจะมีความสุขขนาดไหนกันนะ กับ สองจุดห้า มิติริริสะครับ